มาพี่น้องมา บ่เว้าหลาย อย่าห่าง ขี้คร้านซ้ำ เฮ็ดเบรกเท่ากัน พอกินข้าวแซ่บ โอ้โห มา น้ำ โอ้ ถือไปโบกนึง เอาฮ้อนท้องวาบเลยพี่น้องเอ้ย น้ำ ใช่แล้วมันแซ่บครับ แซ่บ ขมน้ำ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง น้ำ สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมสินพาแซ่บครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้พ่อออมได้เมนูอาหารสิงโตคือเก่าพี่น้อง ขาดบ่ได้ พ่อออมขาดบ่ได้ ถ้าขาดอาหารสิงโตนี่ โอ้ย กินข้าวบ่แซ่บเลยพี่น้อง นี่คือตับพี่น้องนี่ ตับกะเพิ่นก็ให้มาหน่อยนึง กะปกติพี่น้องมันหลายคนเนาะ เพิ่นก็ได้มาหน่อยนึง เพิ่นก็เป็นไอ้พ่อค้าย่อย เพิ่นก็ได้มาหน่อยนึง ก็แบ่งให้ มื้อนี้พ่อออมพาพี่น้องมาก้อยขมๆ ก่อนเลยพี่น้อง เนื้อที่มันบ่แดงเนี่ยพ่อออมล้างเด้อพี่น้องเด้อ พ่อออมสิล้างก่อน ได้มาพ่อออมล้าง ฮะ บ่หลายอย่าห่างเด้อพี่น้อง ซอยห่างโลด โอ้ หลายอย่าห่าง ขี้คร้านซ้ำ แซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อ น้องทางไกลฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศในประเทศ แซ่บกัน นี่ก็ผ้าอะขี้ริ้วครับพี่น้องนี่ ผ้าขี้ริ้ว แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ ซอยผ้าขี้ริ้วไว้ก่อน ซอยแบบบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง พอยำได้ดีๆ แหละ ยำขาด ซอยใหญ่อะไรก็ยำบ่ขาดพี่น้อง ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม มากดไลค์ถืกใจกดแชร์ เป็นกำลังใจให้สมองสุบอนครับผม นี่ตับพี่น้องนี่ โอ้ ตับไหม ตับสดๆ มันเฮ็ดแล้วใหม่ๆ เลย หวาน มาพี่น้องมา ขั้นตอนแรก อันดับแรก ขั้นตอนการปรุงพ่อออมก็บ่ยากพี่น้อง พ่อออมสิใส่ตัวนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บีเด้อเนี่ยพี่น้อง ดี เห็นบ่พุ่นน่ะ เหลืองอะดำ พ่อออมสิใส่ดีลงไปก่อน ใส่เบิดเลยพี่น้อง เอาแบบขมตายไปเอาเรื่องเลยมื้อ ใส่เกลือลงไปครับ จักหน่อย พอ ใส่หลายบ่ได้พี่น้อง เค็ม เค็มกินบ่ได้ เค็มแก้ยากครับผม นี่ ใส่พริกลงไปหน่อยพี่น้อง เอา เบิดเลย ตอนต่อไปกับข้าวคั่วพี่น้องคันลาบก้อยเนี่ยขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อข้าวคั่วนี่ โรยลงไปเอา แซ่บๆกันพ่อน้องออมเอาหมดถือฟ้าเลยไหม ฟ้าบ่ถือใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วพี่น้องมันนี่เหลี่ยมตาแน่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ สดๆครับมันเลียด ใส่จักหน่อยพี่น้องให้มันข้นง่าย เอาบ่น้อยหรอกเบิดไปเลย ใส่เบิดไปเลย วันนี้คนเนี่ยพี่น้องเด้อบาดเนี่ยการก้อยนี่บ่แม่นว่าคน3 บาทเอาเลยเด้อพี่น้องคนนี่มันเข้ากัน ให้พริกแตกให้ข้าวคั่ว เข้ากันหอมๆว่ะ แซ่บๆกันพ่อหวานด้วยพี่น้องเด้อ น้องทางไกล ทางไทยฝั่งลาว ต่างประเทศในประเทศ หลังจากนั้นเด้อพี่น้องเด้อ หอมรวมที่พ่อหอมหั่นไว้แล้วสะลงไป เอา ทั้งใบมะกรูดอยู่นี่เบิดพี่น้อง คนบาดนี่ ครับ หอม ว้า สุดยอด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สุดๆเลยอะ แซ่บ เอาพ่อหอมชิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ่อหอมขอชิมก่อน ไม่เป็นรสชาติแบบไหน ชิมเลยพี่น้องเด้อนำ ใส่น้ำปลาหน่อยนึงพี่น้อง พอ เอา นี่ละบาดเนี่ยหักแล้ว เอาชิมใหม่บาดเนี่ย ด้วยตับแล้วพันนี้ มาแล้วมีแซ่บครับ แซ่บๆกันเรียบร้อยครับพี่น้องมาพี่น้องมา นี่ โอ้ครับบาดเนี่ยเอาตักใส่เลย แซ่บๆกันเลยพี่น้องเด้อโอ้ย วัดใส่รส นี่ ก้อยขมๆ แซ่บๆกันพี่น้องเออมาพี่น้องมาแซ่บๆกันเรียบร้อยแล้วผุนผัก มีใบนางเลือดมีไอ้มิ้นเด้เนี่ยพี่น้องบ่แม่นสายแหน่เด้บ่มิ้น นี่ใบไอ้แป้น หอมแดงพี่น้องแซ่บๆกันมาละ มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทางไกลฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศในประเทศแซ่บๆกันพ่อน้องออมมาพี่น้องมาบ่เว้าหลายอย่าห่างที่ข้านซ้ำ เฮ็ดเบรกเท่ากัน พอกินข้าวแซ่บ โอ้โห มา น้ำ โอ้เจอไปโบกนึงเอาฮอนทองวาบเลยพี่น้องเอ้ย น้ำ ใส่แล้วมันแซ่บครับ แซ่บ ขมอำลำ ข้าวนึ่งใหม่พี่น้อง มันฮ้อนนะ สุดยอด สุดยอด มะระพี่น้อง คำใหญ่ พริกใส่พร้อม แซ่บ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ กัน ก้อยขม เฮ็ดเองพี่น้อง คำนี้ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องนำ แซ่บ ข้าวฮ้อนเนาะ สุดยอด ข้าวพ่อน้องออมบ่ได้หม่าไว้แต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง ประมาณชั่วโมงเดียว มีสูตรพี่น้อง การหม่าข้าวแบบเร่งด่วนนี่ใส่น้ำอุ่นนะพี่น้อง แช่น้ำอุ่นจากประมาณชั่วโมงหนึ่งอะได้กินเลย แช่น้ำอุ่น เอาน้ำอุ่นแช่ บ่ต้อง บ่ได้หม่า เพิ่นบ่ได้ลืมหม่าข้าวว่า เคล็ดลับใหม่พี่น้อง สุกคือกันเนี่ย สุกเลย น้ำ ใบผักแป้น เฮ้ย ตับเลย แดงเดือดงาม คุยเอาพี่น้อง คำนี้ แซ่บ สะแหน่ สะแหน่มิ้น รสชาติใกล้เคียงกับสะแหน่พี่น้อง จะหักกินไปแล้วเย็นๆ คำใหญ่ เนาะ ซ่อนทุนเอาบ้าง จับ เนื้อพลอยดีขนาดพี่น้อง คำสุดท้าย เหลือใส่น้ำ สุดยอด แซ่บพี่น้อง โอ้ ทั้งหิวข้าว ทั้งกินแซ่บ พอกินน้ำก่อน อิ่มแล้วพี่น้อง เมนูเนี่ยก็ถือว่าแซ่บ แต่ว่าพ่อน้องออมขาดบ่ได้ดอกพี่น้อง คันขาดนี่ คือขาดอันใดอันหนึ่งนะ คันบ่ได้กินก้อยขม หรือว่าร้อยเลือด หรือว่าเกี่ยวกับเนื้อเนี่ย ขาดบ่ได้ กินข้าวบ่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ฝากกันด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มักก็กดไลค์ ถืกใจกดแชร์ พ่อน้องออมขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ติดตามรับชมพ่อน้องออม เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เข้ามาชมพ่อน้องออมก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกคำติชม คำบอกว่าอันไหนผิดอันไหนบ่ถูก ขอบคุณครับ โอ้ เผ็ดพี่น้อง EP หน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง ถึงเผ็ดถึงฮ้อนเหงื่อแตกแล้วพี่น้องเอ้ย ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ